กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมอธีระวิเคราะห์การระบาดโควิดคาดไทยติดพุ่งวันละ หนึ่งหมื่น สัปดาห์ที่แล้วดับ เก้า ราย หมอธีระวิเคราะห์การระบาดโควิดคาดไทยติดพุ่งวันละ หนึ่งหมื่น สัปดาห์ที่แล้วดับ เก้า รายโควิด สิบเก้า ไม่ใช่หวัดธรรมดาไม่กระจอกไม่ได้เป็นไปตามฤดูกาล วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ผศ.นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ อาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์เฟซบุ๊กธีระระบุว่าวิเคราะห์การระบาดไทยสัปดาห์ล่าสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองสี่ จำนวนผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย เสียชีวิต เก้า ราย ปอดอักเสบ สามร้อยเก้าสิบ ราย และใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย ผู้ป่วยนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลมากกว่าสัปดาห์ก่อนถึง หกสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และขึ้นต่อเนื่อง เจ็ด สัปดาห์ติดต่อกัน เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สาม เท่า จำนวนปอดอักเสบเพิ่มขึ้น สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และใส่ท่อช่วยหายใจเพิ่มขึ้น สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คาดประมาณจำนวนคนติดเชื้อใหม่ต่อวันอย่างน้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบแปด ราย อย่างไรก็ตามประเมินจำนวนติดเชื้อจริงจะมากกว่านี้ ชัดเจนว่าการเพิ่มขึ้นข้างต้นไม่ได้เป็นการเพิ่มเล็กน้อย แต่เพิ่มอย่างมีนัยสำคัญแม้ว่าจะมีลักษณะพุ่งขึ้นคล้ายปีก่อน แต่จำนวนผู้ป่วยเริ่มต้นก่อนสงกรานต์ปีนี้นั้นมากกว่าปีก่อนอย่างมาก ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่สถานการณ์จะหนักกว่าเดิม หากไม่ป้องกันควบคุมโรคให้ดี หากดูจำนวนผู้ป่วยก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย เป็นคนที่ไม่ใช่สูงอายุคือ ศูนย์ถึงห้าสิบเก้า ปีถึง ห้าสิบห้า ราย คิดเป็น สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากกว่า หนึ่งในสาม ของทั้งหมด ดังนั้น แม้ไม่ใช่ผู้สูงอายุก็ควรป้องกันตัวให้ดีเช่นกัน โควิด สิบเก้า ไม่ใช่หวัดธรรมดาไม่กระจอก ไม่ได้เป็นไปตามฤดูกาล แต่แปรผันกับปัจจัยที่เสี่ยงเกิดขึ้นทั้งเรื่องเทศกาลกิจกรรมรวมถึงพฤติกรรมป้องกันตัวของประชาชนติดแต่ละครั้งนอกจากเสี่ยงป่วย ป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตแล้วยังเสี่ยงต่อลองโควิดที่บั่นทอนคุณภาพชีวิตระยะยาวช่วยกันป้องกันตัวนะครับ เพื่อให้ตัวเราและคนที่เรารักปลอดภัย อย่าปล่อยแบบ Let it tip เพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์สุขภาพที่เกิดขึ้นไม่มีใครแบกรับนอกจากตัวเราและครอบครัว ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ